วัสดียามเย็นๆค่ะ วันที่ฝนตกวันนี้ฝนตกอากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ร้อนเลยเราก็มาพูลวิลล่าที่เดิมนะคะ แถววัดยานเนี่ยค่ะ แต่ว่าวันนี้เจอดอกเฟื่องฟ้าสวยๆ ข้างทางก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมกันค่ะ ไปชมกันเลย ฝั่งตรงข้ามพูลวิลล่าเป็นบ่อตกปลานะคะ แล้วเขาก็จะมีดอกเฟื่องฟ้าสวยๆ แต่ว่าวันนี้แสงไม่ค่อยดีเลยนะคะ นู่นค่ะ ยาวไปตลอดแนวนู่นเลย ตลอดแนวถนนเลยนะคะ ซูมสิคะว่าซูมได้หรือเปล่า ของจริงคือมันสวยมากนะคะ แต่ว่าในกล้องแสงมันไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่สองข้างทาง เขาปลูกนู่นค่ะ ปลูกยาวไปตลอดแนวตรงนู้นเลย แล้วก็จะมีสวนมะพร้าวนะคะ ขับรถไปนี่คือแบบวิวสวยเลยค่ะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้คือวิวสวยเลยนะคะ อันนี้พูลวิลล่าที่เรามานะคะนี่พูลวิลล่าที่เรามาก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ พามาชมวิวทิวทัศน์ค่ะคลิปนี้ อ๋อ ขับรถมานี่คือสะดุดตาดอกเฟื่องฟ้านี่นะคะ สีโอรสสวยมาก สลับด้วยสีชมพู สีขาวนะคะ สวยค่ะ ไกลๆนู่นสีชมพูเข้มๆ สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นปาล์มเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นพูลวิลล่า มีเข็มนะคะ ฝั่งนี้มีดอกเข็มนะคะ นี่คือทางเราจะออกไปทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะออกไปทางขวามือก็ได้นะคะนี่ ทางนี้ขับออกไปก็จะไปทะลุเลี้ยวขวาไปก็จะถึงวัดยานสังวรารามนะคะนี่ เข้าออกได้หลายเส้นทางนะอากาศดีเย็นสบายเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาชมดอกเฟื่องฟ้าสวยๆกันอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย